สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกๆคนทุกท่านนะครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังนะครับอยู่กับทางช่องนี้ก็คือช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการส่งตัวเลขมงคลให้ทางไลน์โดยเด็ดขาด และไม่มีการวางลิงก์อย่างอื่นใดนอกจาก YouTube ไม่มีการโฆษณากลุ่ม นะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท ตัวเลขเป็นเลขมงคลไม่ใช่เลขคำนวณนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe ด้วยนะครับผมอ่ะ วันนี้ขอยกขึ้นให้ดูหน้าจอก่อน นี่คือการวิเคราะห์นะครับ เลขมงคลในส่วนของสลากกินแบ่ง รัฐบาลที่ถูกกฎหมายของเวียดนามที่เรียกว่าฮานอยนะครับ ประจำวันที่หก ก่อนที่จะไปวันที่หกครับ เรามาดูวันที่ห้ากันก่อน นี่คือวันที่ห้า วันที่ห้านี่คือผลนะครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ลองยกขึ้นดิ ขากล้องจะพังหรือเปล่า อ่ะ นะครับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นครับ เด่นเจ็ดนะครับ วันนี้เห็นไหม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม มาเจ็ด สอง สองรอบนะครับ เสียดายไม่มีเจ็ด สี่ ผมก็ลืมไป ไม่เป็นไรเนาะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม อืม ออกสอง สี่ สาม เสียดายอ่ะ <laughs> ผมให้สาม สี่ สาม สี่ เก้า นะครับ แล้วก็สี่ หก ออกสี่ เจ็ด สี่ หก นะครับ ออกสี่ เจ็ด สี่ หก ก็ไม่เป็นไร เจ็ด สอง เราก็มาถึงสองรอบเนาะ ทุกคน นี่คือสมาชิกแต่ระดับต้น อันนี้เลขทูปครับ เลขทูปมาไหมครับ โอ้โห เด่นสามครับทุกคน ไม่มีสามสี่เลยเสียดายจัง แต่มาอยู่ มาอยู่นะตัวเด่นน่ะ เด่นสามอ่ะนะครับ <coughs> เนี่ย รอบแรกไงครับ สองสี่สาม เอ้ย สี่สองสาม มีสาม มีอะไรเนี่ย สามแปด สามแปด สามสี่ แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์สาม ไม่มานะครับผมเนาะ เออ เสียดายทุกคน นะ แต่ก็สามมาอยู่ อย่างว่านะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยเลขทูปมาก็สุดเหมือนกันนะ อยู่ที่วันนะครับ อย่าง คือถ้าตัวเด่นมาก็โอ้แล้ว เลขทูปนะครับ นะ มาดูกัน สมาชิกในเด่นเจ็ดเนาะ ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โบว์เจ็ดนะครับ เจ็ด สอง ครับ นี่ก็คือสมาชิกแต่ระดับต้น นะครับ เมื่อวานสมาชิกก็นี่ นะครับ เลขทูปสาม วันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มาครับ เลขห้าไม่มีเลย นะครับ เอามาดูกันในนี้ครับ ห้าโมง สี่สองสาม เจ็ดสอง นะครับ สี่สองสาม เจ็ดสอง ใช่ไหมเนี่ยผมดูถูกไหม เกี่ยววันที่ห้า สี่สองสามเจ็ดสอง เจ็ด ยับครับอันนี้ครับสอง เสียดายอ่ะมันอยู่ในนี้เลยอ่ะทุกคน <laughs> เจ็ดสองครับขาดไม่ได้แล้วครับเลขลูกรักผม หกโมงครับ หกสี่เจ็ดสี่หก ไม่มีเลขเก้าเลยวันนี้ สี่เจ็ดครับ เจ็ดสี่ครับเจ็ดสองรอบแรก สุดท้ายครับหนึ่งทุ่มศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ด เจ็ดสองครับ สุดยอดครับเนี่ยเจ็ดสอง เจ็ดสองมาสองรอบแล้วก็สี่เจ็ดอีก ดูกันนะครับมีตัวเด่นตัวไหนบ้าง สี่หกสี่เจ็ดถ้ามาแบบนี้ เจ็ด สอง <coughs> สี่ แม่งแล้ววนมาตัวเดิมอย่างเงี้ย สีก็มาแรงนะพวกนี้เนี่ย ศูนย์ อืม เจ็ดศูนย์สี่ ตัวตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะมาหรือเปล่านะครับ วันที่ห้าไม่มา อืม ดูสิสามตัวจะเป็นยังไง <coughs> ขออนุญาตสามแล้วกันนะครับ รอดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ อืม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยวันที่ห้าไม่มา เราดูพรุ่งนี้จะมีสามไหม นะครับที่ผมประกอบในนี้ก็จะมีสอง สามกับสี่ สามนะครับอันนี้เป็นเป็นเลขมงคลนะครับผมบอกแล้วนะตั้งแต่ต้นคลิปว่าเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลไม่ใช่เลขการคำนวณนะครับทุกคนจะไปคิดแต่แบบว่าคำนวณนั้นเป็นอย่างนั้นโป๊ะบ้าโป๊ะบ้าไม่ใช่นะครับและที่สำคัญผมไม่มีกลุ่มนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าผมทำให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับมันเป็น เลขมงคลของเพื่อนบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายของประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ใช่ของไทยนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณกันเยอะๆนะครับอืมโอเคเนาะขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ